ช่างเป็นคนที่งดงามจริงๆ แล้วทำไมหล่อนไม่กลัวพิษเลยล่ะ แต่ที่ยิ่งเหลือเชื่อไปกว่านั้น ก็คือผลไม้นั่นเหลือจะเชื่อเลย คาดไม่ถึงว่าจะมีผลไม้วิญญาณอยู่ที่นี่ ข้าเคยเห็นแต่ในหนังสือที่ข้าเคยอ่าน แต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเห็น ในตอนแรกผลไม้ชนิดนี้เริ่มต้นที่สีขาว จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วง และสีเงิน และสุดท้ายก็กลายเป็นสีม่วงทอง แล้วเมื่อไหร่มันจะโตเต็มที่กัน ผลไม้มีชื่อว่าผลไม้หมื่นพันปีศาจและหมื่นพันพิษ ถูกตั้งชื่อโดยเมืองแห่งพิษ และนี่คือผลไม้ของเมืองแห่งพิษแน่นอน และไม่มีทางเลย ไม่มีใครเลยที่จะได้รับผลไม้แห่งพิษ นี่อาจจะเป็นครั้งแรก นี่มันไม่ใช่แค่เป็นผลไม้พิษเท่านั้น แต่การเจริญเติบโตของมันจะต้องใช้พิษในการให้สารอาหารเพื่อให้มันถึงขั้นการเจริญเติบโตที่สูงสุด แต่กระบวนการเจริญเติบโตของมันต้องใช้เวลา1ปีในการดูดซึมพิษเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการถูกขัด ไม่เช่นนั้นมันจะเหี่ยวเฉาลงภายใน1วัน น่าเสียดายจริงๆ การต่อสู้ของสนามรบที่ป่าแห่งเทียนฟ้ากำลังจะเข้ามาใน3วันนี้แล้ว น่าเสียดายผลไม้วิญญาณจริงๆ เอาละเด็กๆ วันนี้จะเป็นวันเจริญเติบโตขั้นสูงสุดของดอกไม้วิญญาณนี้แล้ว มาเร็ว หาอะไรกัน อะไรวันนี้งั้นเหรอ สัตว์ส่วนพิษจำนวนมากมายถึงเพียงนี้เชียวหรือ นี่พวกเขาต้องการจะบังคับให้ผลไม้วิญญาณนี่เติบโตขั้นสูงสุดอย่างนั้นเหรอเนี่ย จากตามทฤษฎีก็พอเป็นไปได้ที่จะใช้สัดส่วนในการเร่งพิษ แต่ว่าข้าไม่เคยได้ยินสิ่งนี้มาก่อนเลย แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นไปได้ เพราะไม่มีใครเคยรวบรวมสัตว์พิษที่มากมายขนาดนี้มาไว้ก่อน ยกเว้นจะเป็นป่าเทียนฟ้าเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้ และสัตว์ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้สามารถจัดการกับมนุษย์ให้หายไปอย่างไร้ร่องรอยได้เลย การที่พวกเขาจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนี่มันช่างเหนือเกินจินตนาการเสียจริง ผลไม้พันปีศาจหมื่นพิษนี่สามารถใช้ในการบ่มเพาะได้แต่ไม่สามารถกินได้โดยตรงไม่เช่นนั้นจะราวกับเป็นการฆ่าตัวตายโดยการดื่มยาพิษเช่นเดียวกับแกนสัตว์อสูรจะเป็นหมาป่าหรือเสือถึงมันจะช่วยสามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้แต่มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยด้วย
สัตว์ ไม่ว่า
ผลไม้ชนิดนี้1หยดก็เพียงพอต่อ1คนแล้วถ้าหากมากเกินไปจะเปรียบเสมือนการฆ่าตัวเอง300 ปีที่รอคอยในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เติมเต็มความปรารถนาของราชาศักดิ์สิทธิ์ นำความแข็งแกร่งของพวกเจ้าทั้งหมดใส่ไปในผลไม้นี่ซะ มันสำเร็จสีของมันเปลี่ยนไปแล้วคาดไม่ถึงเลยว่าการที่ข้ามาตามหาเจ้าโง่สองตัวนั่นกลับมาเจอสิ่งที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้นี่มันเหนือการคาดการณ์ของข้ามากๆเลย ทุกคนพยายามมากกว่านี้อีก นี่มันช่างเร็วเหลือเกินคาดไม่ถึงจริงๆว่ามันจะสามารถทำสำเร็จได้โดยวิธีนี้ ในที่สุดมันก็เจริญเติบโตสูงสุดแล้ว เอาละทุกคนไปนำหีบสมบัติมานะนี่มันกระทั่งหีบหยกลึกลับ สัตว์อสูรส่วนพวกนี้ทำการบ้านมาอย่างดีจริงๆถ้าหากไม่รีบนำผลไม้นี่เข้าไปในหีบหยกนั่นแล้วล่ะก็มันก็จะผลกระทบให้ดอกไม้นั่นเสียคุณสมบัติทางยาไป
ส่ง
เชิญลงกล่องด้วย ผลไม้พันปีศาจหมื่นพิษนี่มันสุกแล้วจริงๆโตเต็มที่แล้วจริงๆด้วยมิอาจกระพริบตาได้เลย และทันใดนั้นผลไม้ก็ขาดและร่วงลงไปในกองหยกลึกลับ